5. อาสวัคยสูตร ว่าด้วยความสิ้นอาสวะ 1095 ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะของผู้รู้ ผู้เห็น มิได้กล่าวความสิ้นอาสวะของผู้ไม่รู้ ผู้ไม่เห็น ความสิ้นอาสวะของผู้รู้ ผู้เห็นอะไร คือความสิ้นอาสวะของผู้รู้ ผู้เห็นว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ความสิ้นอาสวะของผู้รู้ ผู้เห็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงทำความเพียรเพื่อรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อาสวัคยสูตรที่5 จบ